ดีเจมะตูมแจงแล้วหลังวางแผนล่อจับมิจฉาชีพแอบอ้างใช้ชื่อตนหลอกคนอื่นหลังจากเป็นที่ฮือฮาบนโลกออนไลน์เมื่อมีคลิปดีเจมะตูมเตชินวางแผนช่วยเพื่อนล่อจับมิจฉาชีพสาวนักต้มตุ๋นที่มาหลอกลงทุนโดยแอบอ้างใช้ชื่อตนเองจนมีผู้เสียหายสูญเงินราวกว่า 8 ล้านบาทสืบเนื่องจากกรณีคลิปจับโจรสุดเดือดของเตชินพลอยเพชรหรือดีเจมะตูมจนเกิดแฮชแท็กก้องมะตูมจับโจรติดเทรนด์บนโลกโซเชียลซึ่งในคลิปนั้นเผยให้เห็นเหตุการณ์บางส่วนที่ดีเจมะตูมรวมถึงผู้เสียหายได้ทำการวางแผนล่อมิจฉาชีพสาวโดยทำทีว่าจะเลี้ยงปีใหม่กับเพื่อนๆที่ร้านอาหารที่มะตูมเป็นเจ้าของรวมถึงได้ชวนหญิงคนดังกล่าวมาร่วมฉลองด้วยจึงเกิดการสอบถามถึงข้อเท็จจริงที่นำชื่อมะตูมไปแอบอ้างเพื่อหลอกคนอื่นมาลงทุนแต่ถึงกระนั้นฝ่ายหญิงที่ถูกกล่าวหาก็ไม่ได้ยอมรับอะไรเกิดการถกเถียงกันอยู่พักใหญ่ก่อนจะมีคนมากระซิบกับมะตูมว่าผู้หญิงคนนั้นไม่ชอบมาพากลนะพกอาวุธมาหรือเปล่าถ้าเกิดมีเหตุการณ์รุนแรงเกิดขึ้นในร้านจะทำยังไงมะตูมจึงได้ทำการแอบเปิดข้อเท้าปรากฏว่าพอถกขากางเกงขึ้นก็พบเข้ากับกำไล EM เลยรู้ว่าผู้หญิงคนนี้มีคดีติดตัวอยู่ไม่สามารถออกนอกประเทศได้สุดท้ายเจ้าหน้าที่ตำรวจได้พากันควบคุมตัวทั้งพยานผู้ต้องหารวมถึงผู้เสียหายไปที่สำนักงานตำรวจผู้หญิงคนนั้นถูกฝากขังทันทีโดยไม่ได้รับการประกันตัวซึ่งมะตูมก็ได้มาสืบรู้ภายหลังว่าผู้หญิงคนนี้นั้นมีคดีฉ้อโกงติดตัวมากกว่า 15-16 คดีกันเลยและก่อนที่จะเกิดการหลอกอุบายเพื่อจับสาวรายนี้ขึ้นมามะตูมก็ถือเป็นหนึ่งคนที่เสียหายเหมือนกันทั้งด้านชื่อเสียงเวลาและด้านสภาพจิตใจเพราะตอนแรกทางผู้เสียหายท่านหนึ่งจะฟ้องมะตูมก่อนฟ้องมิจฉาชีพอีกเพราะทางผู้เสียหายนั้นคิดว่ามะตูมเป็นหนึ่งในขบวนการโกงครั้งนี้จริงๆและล่าสุดมะตูมก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวถึงเหตุการณ์ดังกล่าวผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวเพื่ออธิบายรายละเอียดเบื้องต้นของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยมะตูมได้ชี้แจงว่าสำหรับกรณีคลิปใน TikTok ที่มีการเผยแพร่อย่างแพร่หลายในการจับกุมมิจฉาชีพในร้านนูเนียบาร์อารีซึ่งเป็นร้านของมะตูมเองก่อนอื่นมะตูมต้องขอกราบขออภัยในการใช้ถ้อยคำไม่สุภาพและการทะเลาะวิวาทที่เกิดขึ้นทางมะตูมยินดีให้ปากคำกับทางเจ้าหน้าที่พร้อมให้ความร่วมมือกับทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องขอยืนยันตรงนี้ก่อนครับว่ามะตูมไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับมิจฉาชีพหรือผู้หญิงในคลิปมะตูมเพียงแค่ถูกมิจฉาชีพท่านนี้แอบอ้างชื่อเพื่อไปหลอกเงินคนอื่นมาลงทุนและถ้ามีผู้เสียหายจากการเอาชื่อมะตูมไปแอบอ้างในการทำธุรกิจเพิ่มเติมรบกวนติดต่อมะตูมด่วนเลยนะครับสำหรับพี่ๆนักข่าวที่โทรมาสอบถามมะตูมขอปรึกษาทนายและฝ่ายกฎหมายก่อนที่จะออกมาตอบสื่อเพื่อไม่ให้เสียรูปคดีครับขออภัยในความไม่สะดวกจริงๆครับสุดท้ายความจริงคือความจริงมะตูมขอยืนยันในความบริสุทธิ์ของตัวเองและจะยืนเคียงข้างผู้เสียหายเพื่อตามเงินคืนให้ได้มากที่สุดครับ